โอ้ย อ๋อ อ่า โอ้ขอบคุณมากครับพี่ โอ้ ไม่เป็นไรครับ
เก็บของกัน
โอ้
เมาอ่ะ
ไม่เมาหรอกพี่แต่ผมยังไม่ได้นอนเลยทั้งวันแล้ว
อ๋อ
โอ้ผมขับมาไกลมาก
มาจากไหนพี่
ขับมาจาก แถว
หลับเลย
ใช่หลับ
วูบอ๋อ
เนี่ยตรงนั้นมีห้องพักอยู่อ่ะไม่วนกลับไปเปิดห้องพักก่อน
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะพี่ โอ้ย
ล้อดุ้งหมดแล้วนะ
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วรถรถ
ยางปีนออกมาแล้ว
โอ
ยาว้เออกระกระแทกแค่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
หาดูว่า
อยู่ในกระทะนู่น
ยางเดียว
อืม
ชนตรงไหนอ่ะ
นี่แหละครับเนี่ย
แค่เสานี่เหรอ
กระแทกเสาเลยเหรอ
น่าจะน่าจะโดนปูนมั้งครับพี่ปูนก่อนเสาอ่ะ
ไปพี่ไปหาที่พักก่อน
โอ้ ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วนะพี่
ไหนก็ลอก จะไปที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ทุ่งฝางครับ
พี่จะไปที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งสติก่อนนะ โอ้ย เซ็งเลย
พักเอาเก็บของก่อน
ผมครับผมครับ
นี่นี่โทรศัพท์ เอาจริงๆมาจากไหนแน่เนี่ย
ผมมาจาก เดี๋ยวนะ โอ้
ยังตอบไม่ถูกเลย
ยังตอบไม่ถูกเลยผม ไม่ได้เมานะแต่ง่วงมาก
ไม่ไม่ออกจากจากที่ที่เรามาก่อนมาหมายถึงว่าที่เรามาก่อน
จุดหมายอยู่ที่ไหนดีกว่าจะไปที่ไหน
จุดหมายไปหนองชากครับผม
นะ
บ้านเอ่อตำบลหนองชาก
หนองชาก
น้องซ่าสิบ
ไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ่าใช่ครับ
เจ็ดโลนู่นนะมันไม่ใกล้นะสิบเจ็ดโลอ่ะ
เฮ้ยไม่จะถึงแล้ว
เออใกล้จะถึงแล้วแหละแต่ว่าสิบเจ็ดโลนี่
<laughs> แต่ล้อดุ้งไปแล้วเลยพี่
คนคนจะหลับแล้วมันไปไม่ได้หรอกยังไงก็ไปไม่ได้
โอ้ผม ไม่ได้นอนทั้งวันแล้วอะพี่เออ
มาจากไหนเนี่ยพี่
มาจาก อ้าวลืมเลยเห็นไหม
เอาหนักเลยคราวนี้
หนักแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้พวกพี่ไปไหนกันนะครับเนี่ย
ผมจะไปกรุงเทพ
โอ้ย โอ้ยเซ็ง
ดีถ้าคนไม่เป็นไร
เออ
อืม
ก็ได้ยินเสียงดังปักว่าคนเลยกระแทกเสา
กระแทกตรงไหนเนี่ย ล้อดุ้งขนาดเนี้ย มันมีแล้วน่ากระแทกวะ
ที่ขาดด้วย
โอ
มันขาดหมด้แล้วมัน
เฮ้ยยางมันระเบิดค่อยๆไปได้อยู่
โอ้เสี่ยงเสี่ยงยางหน้า
แต่มันเสี่ยงแต่มันแต่ถามว่าชั่วโมงเนี้ย
ที่ขาดแล้วมันมันไปไม่ได้ครับที่ขาดแล้วครับ
ทำอะไรได้อะ
มันฉีกเดี๋ยวมันมันมันจะเดี๋ยวมันก็แตกแล้วเนี่ยไม่ไม่
อืม
ปล่อยลมยางหน่อยนึงพี่ไปได้อยู่
นาน ไม่นานนี่จุกมันน่ะไอเนี่ย
อ๋อ
ตัวตัวขาดเนี่ยมันจะกระแทกมันจะแทง
โอ้ผมไม่แบบผมไม่ได้นอนนานแล้วพี่
มาจากไหนเนี่ยพี่
ยี่สิบยี่สิบชั่วโมงเลย ผมมาจากนู่นนะครับใน
ถ้ายี่สิบชั่วโมง
กรุงเทพอ่ะ
เกินกรุงเทพอีกอ่ะยี่สิบชั่วโมงอ่ะ
ใช่
ถ้าขับรถเกินยี่สิบชั่วโมงแถวแถวไอ้นู่นน่ะแถวไอ้น สุโขทัยนครสวรรค์นู่นน่ะ
<laughs>
เคยมีลุงคนงานอยู่เนี่ยมันวิ่งอ่ะขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
ระบบรวนป่ะพี่
ไม่
ยี่สิบชั่วโมงจากนี้ไปถึงนู่น
ไม่เมาก็เหมือนเมาแล้วนะพี่ตอนเนี้ย
ง่วงเนาะ
เออ
หลับ
ไปดึงไปส่งว่าหรือว่าไป
ไปพี่ไปหาที่พักก่อน
ให้
แต่ตากับหนองชากกับสี่แยกหนองชากอีก ไปไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
แต่เอาตัวเองให้รอดก่อน
มันจะไปได้หรือเปล่าดูดูโลดูโลผม
<laughs> ดูสภาพตัวเอง
โอ้ยตายตายตาย เอ้ย โอเคฮะ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมโทร
ครับ
เรียกคนแถวนู้นแล้วกัน
อ่ามัน
ใกล้ๆหนองช่างนี่แหละ
ก็ไปเนี่ยใกล้หนองชากแล้วไม่ไกลหรอก
ฮะ โอเคโอเคขอบคุณมากครับพี่ โอ้ย
อ๋อนี่
น่าจะ <laughs> นี่แหละครับพี่น่าจะตัวนี้แหละ
ดีนะไม่เข้าเสาถ้าเข้าเสาไม่เหลือหรอกคนน่ะ
ดีผมมาไม่ค่อยเร็วมากเท่าไหร่ด้วย โอ้ยตายตายตาย
ไม่รถตัวเราไม่ได้เอียงมาทางนี้
อ๋อ
รถแฉลบมาทางนี้แต่ตัวเราเอียงออกทางนี้รถมันก็เลยรถมันเลยแคงมาทางนี้ไง
อ๋อครับ
ถ้ารถแคงถ้าเรา แบบหลับน่ะลงมาทางนี้ยังไงก็ เข้าเสา
เรียบร้อย
อ่า
โอ้ยตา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 ย อ่ะแล้วอันนี้พี่มาจากไหนครับ
เนี่ยร้านเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอออยู่ในนี้เนี่ยยังกำลังเก็บกำลังจะนอน
อ๋อแล้วก็อันนู้นอันนู้นก็น้องๆของ ไม่
น้อง
ไม่ได้เกี่ยวเขาก็มาของเขาเฉย
เออลุงน้องๆเนี่ยมันวิ่งบ้านมันอยู่เนี่ยตรงข้ามเนี่ยมันวิ่งเก็บอยู่แถวเนี้ย
ๆอ๋อ ผมง่วงมากเลยผมขับมา นานแล้วแหละ
เนี่ยน้องไปส่งก็ได้จ้างมันไปส่ง เดี๋ยวพวกนี้มันแว้นอยู่นี่ตลอดเลยบ้านมันนั่นบ้านมันอยู่ตรงป้ายขาวๆน่ะ
อ๋อ
มันก็เยอะอยู่นั่น ตรงบ้านหลังขาวๆนั่น
อ๋อครับ โอ้ยตายตาย แต่บ้านผมยังอีกไกลอยู่ ไกลมาก
ไปยังไงมันไปไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ใช่ นู่นผมอยู่เจริญศิลป์หนองชากนู่นนะครับเลยไปอีก
เลยน้องชาติเข้าไปทางหัวกุญแจนู่นน่ะ
ใช่ใช่ครับ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ยทุ่งขวางเลยเนี่ยอยู่ตรงออกจากพนัสมาไม่กี่กิโลเนี่ย
พนัส อ๋อ
ออกจากพนัสมาเนี่ยมาเนี่ย แล้วก่อนถึงนากระลอกเนี่ย
โอ้ยตายตาย อันนี้อันนี้ห้องพี่อยู่ตรงไหนนะพี่
ฮะ
อ่าห้องพี่อยู่ตรงไหนนะครับ
เนี่ยในร้านเนี่ย
อ๋อ น่าจะมีปัญหาแค่โลอย่างเดียว
อืม แค่ลมต้องปล่อยลมยางออกมา
อ๋อมันไปต่อได้เหรอครับแบบนี้
ไม่ปล่อยลมยางออกเลยอย่างเดียวมันก็รั่วแล้วกระแทกหน่อยเดียวมันก็รั่ววิ่งไปไม่ได้มันฉลับแล้วก็ล้มเลยแหละ
นั่นน่ะสิฮะ ล้มแน่นอนนะครับแบบนี้
ตีลังกาเลยถ้าถ้ายางยางแฟบปุ๊บตีลังกาเลยมันมัน
โอ้หักเลยโล
มันสะบัดเลย ว่าขอบมันไม่คมแล้ว
อืม เปลี่ยนโลขึ้นซี่ใหม่ โอ้ย ตายตายตาย <laughs>
โอ้ยไม่เป็นไรละถือว่าดีคุ้มสุดๆแล้วไม่เป็นไร
โอ้ อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ร้านพี่เหรอครับ
อ่า
เดี๋ยวนะผม
ได้ยินเสียงพอดีกำลังปิดไฟ
โอ้โห ขอบคุณครับ